ทนแค่ไหนมันก็ไม่ทนนะมากๆเข้าอ่ะมันไม่ดีนะ ถ้าเป็นโควิดนะเขาบอกว่าปอดมันจะอักเสบง่ายติดเชื้อง่ายมันเหมือนมันเหมือนเชื้อโรคเข้าไปในตัวแล้วไปฝังไว้นะจัดมา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชิ้นเพียงเท่านั้นนะหมูเด้ง นะหมูเด้งนะจัดมา หมูเด้งแล้วก็หัวใจส้ม นะ จัดมาเร็วนะแล้วตั้งคำถามได้เลย เล่าให้ฟังอ่ะ โรคระบาดมาเราอยู่ในยุคเขาแล้วยุคยุคอหิวาตกโรคพออหิวาตกโรคเสร็จแล้วอะไรต่อรู้ไหม โรคคล้ายๆโควิดนะขอบคุณมากสำหรับหัวใจส้มนะเจ้านะ ตั้งคำถามได้เลยนะเออ คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น นะ เข้ามากันได้เร็วเข้าเวลามีไม่นานนะเดี๋ยวสักพักก็ออกอย่างเงี้ย เล่าให้ทุกคนฟังแล้วว่าโรคระบาดมันกำลังมานะเจ้าทั้งหลายจอยวันนี้จะมีโชคลาวไหม ไม่มีอ่ะไพ่มันเป็นไพ่เด็กถือดาบไม่โกหกนะไพ่ไม่มี ไม่มีก็คือไม่มีนะจอยนะอย่าไปเสี่ยงเลยวันนี้เสีย ไพ่ดาบไม่ดี มีแต่เสียกับเสีย นี่พูดไปตามหน้าไพ่นะ เร็ว หมูเด้งเร็วจัดมาเจ้าทั้งหลาย เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น เมื่อเจ้าทั้งหลายแชร์ออกไปแล้ว เจ้าทั้งหลายก็จงแชร์กันออกไปอีก เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เร็วเวลามีน้อย นะ เวลามีน้อยเจ้าทั้งหลายอืม จัดของขวัญเข้ามาคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชิ้น นะแล้วไปสวดพระคาถาเงินล้านกันด้วยภัยเศรษฐกิจกำลังมานะเจ้าทั้งหลายสมจิชามินาสังสิโมพระมาจมหาเทวานสเพยคาปรายันติ พระมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตภาวหาเตโพธามาอาอุนาโมพุทธายาเวราทโยเวรโคนายัง เวรหิงสาเวรทาสีเวรทาสาเวรทิโยพุทธสามมานีมามาพุทธสสวาหุมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพามหาหาเรเรจัดเข้ามา หัวใจส้มเก้า